ค่ะ เสร็จแล้วพอถักวนมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ตัวสุดท้ายโซ่3ค่ะ แล้วก็ X ค่ะแบบนี้ เนี่ยค่ะ พักงานตรงนี้เอาไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมาถักต่อ เสร็จแล้วก็จะแบ่งค่ะ ไซส์ S กับไซส์ M ก็แบ่งตามอันเลยนะคะ ค่ะ ตัวนี้เป็นครึ่งหนึ่งอะนะคะ แล้วก็ 1 2 สับปะรด 2 ลูกค่ะ เสร็จแล้วแบ่งแขน 4 ลูกอย่างเงี้ยนะคะ 1 2 3 4 จับตัวขั้นลายค่ะ ติด marker ไว้อย่างนี้เลย ค่ะ ชิ้นหน้านะคะ เสร็จแล้วมาดูชิ้นหลังค่ะ 1 2 ชิ้นหลัง 5 ตัว 3 4 5 ค่ะ แล้วก็ติด marker เอาไว้ที่ชิ้นหลังแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็แขนเสื้อค่ะ 1 2 3 4 ติด marker ตรงตัวขั้นลายชนกันแบบนี้ค่ะ แบ่งแขน 4 เสร็จแล้วซีกหน้าที่เหลือนะคะ 1 2 แล้วก็อีกครึ่งหนึ่งก็มาชนกันนะคะ อีกครึ่งหนึ่งก็มาชนกันตรงข้างหน้าแบบนี้นะคะ สรุปแล้วก็คือชิ้นหน้า 5 ชิ้นหลัง 5 นะคะ แต่ว่าดอกตรงผ่าหน้าค่ะ แบ่งครึ่งกันแบบนี้ค่ะ ติด marker เอาไว้ตรงแบ่งแขนนะคะไซส์ S กับไซส์ M ตามอ่านได้ตั้งแต่ต้นเลยนะคะ แต่ว่าไซส์ S แนะนำให้เป็นโครเชต์ 1.5 ค่ะ M ก็โครเชต์ 2/0 ส่วนไซส์ XL นะคะ ก็จะให้ขึ้นสับปะรด 24 ลาย โซ่ 360 นะคะ แต่เผื่อเอาไว้ก่อนค่ะ เพราะว่าตอนจบอันก็เหลือไว้อย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวมาตัดใหม่แล้วก็เก็บงานนะคะ ค่ะ โซ่ 360 แล้วก็จะแบ่งแบบนี้นะคะ แบ่งแขน5ตุแขน5ลูก สับปะรด5ลูกนะคะ นะคะ ตรงนี้ สับปะรด5ลูก แล้วก็ตัว7ค่ะ ตัว7ก็ชิ้นหลังนับได้7พอดีค่ะ แต่ว่าชิ้นหน้าจะต้องนับแบบนี้นะคะ 1 2 เพิ่มมาเป็น3ลูก แล้วก็นี่คือตัวที่4ค่ะ ตรงนี้จะ 1 2 3 แล้วก็ตัวที่4จะถูกแบ่งครึ่งแบบนี้นะคะ ชิ้นหน้านะคะ อีกข้างหนึ่งก็เหมือนกันค่ะ ตรงนี้เต็มลูก3 แล้วก็ชิ้นหน้าอีกครึ่งลูกแบบนี้นะคะ แต่ชิ้นหลังจะง่ายหน่อยค่ะ ชิ้นหลังจะนับได้7พอดีแบบนี้ นับได้7ลูกพอดีค่ะ พอแบ่งเสร็จเรียบร้อยค่ะ แนะนำครบหรือยังเอ่ย แขน5ลูก ตัว7ลูกนะคะ ชิ้นหลังนับได้7พอดี แต่ชิ้นหน้านับเหมือนที่อ่านบอกเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ไซส์ L แนะนำให้เป็นโครเชต์ 1.5 ค่ะ XL ก็แนะนำโครเชต์ 2/0 ค่ะ โซ่ 15 นะคะ ตอนขึ้นต้นงานจะได้สับปะรด1ลูกค่ะ ก็ไซส์ L กับ XL ขึ้น 24 ลูกนะคะ ส่วนไซส์ S กับไซส์ M จะไม่ค่อยมีปัญหาเพราะตามคลิปได้เลยค่ะ ก็ปรับอุปกรณ์นิดนึงค่ะ จะได้ขนาดเล็กลงค่ะ พอติด marker ไว้เรียบร้อยค่ะ คล้องไหมเข้ามาแล้วก็ขึ้นโซ่แค่1ห่วงนะคะ เหมือนกันทุกไซส์เลยนะคะ เป็นโซ่4แล้วกันนะคะ โซ่4แล้วก็ไปคล้องกับ ตรงที่เราติด marker ไว้เลยค่ะ แล้วก็ตัดไหม โซ่1แล้วตัดไหมได้เลย 1ข้างค่ะ เก็บปลายไหมได้เลยนะคะ ดึงเข้าไปด้านไหนก็ได้เก็บเข้าไปด้านไหนก็ได้ค่ะ เนี่ยค่ะ คล้องไหมเข้ามา 1ห่วงตรงที่ติด marker เอาไว้นะคะ เนี่ยค่ะ แบ่งแขนเรียบร้อย 1ข้างค่ะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูอีก1ข้าง ขอติดตรงนี้ไว้ก่อน เดี๋ยวจะไหล โอเค ได้เรียบร้อย อีก1ข้างค่ะ ที่อันติด marker เอาไว้ก็เพิ่มโซ่เข้ามาแค่1ห่วงคล้องไหมเข้ามาแล้วก็ขึ้นโซ่4เหมือนเมื่อกี้นะคะ ขึ้น1ห่วงพอ 1 2 3 4 เสร็จแล้วก็ไปต่อกับตรงที่ติด marker เอาไว้นะคะ แล้วตัดไหมเก็บงานได้เลยค่ะ เมื่อกี้อันโซ่1ก่อนแล้วค่อยตัดไหม เก็บงานได้เลยค่ะ คลิปนี้ก็แบ่งเสร็จเรียบร้อย แนะนำไซส์เสร็จในคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปอันจะมาถักต่อช่วงตัวนะคะ ถักต่อช่วงตัวในคลิปถัดไป คลิปนี้ถึงช่วงแบ่งแขนแล้วก็ไซส์อื่นๆก็ขึ้นตามที่แนะนำได้เลยเนี่ยค่ะ แบ่งแขนเสร็จเรียบร้อย มีอีกจุดหนึ่งที่บอกว่าขึ้นโซ่ให้เกินไว้เลยนะคะ เดี๋ยวเก็บปลายไหมค่ะ ตัดไหมได้เลย แล้วก็เก็บปลายไหมค่ะ ปลดออกมา ดึงเข้าไปในงานจนหมดปลายไหมค่ะ เข้าไปตรงช่วงโซ่ที่คอก็ได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเก็บคอเสื้อ คอเสื้อกว้างมาก ดึงเข้าไปจนหมดปลายไหมค่ะ โอเค ถึงคลิปนี้ก็แนะนำไซส์ทุกไซส์เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเรามาถักต่อตัวเสื้อนะคะ วนไปที่ตัวเสื้อก่อนนะคะ แขนเสื้อทิ้งเอาไว้ก่อน นี่ไซส์ S กับไซส์ M แขนพอดีนะคะ แขนประมาณ 14 ถึง 15 นิ้ว ประมาณนี้ 14 นิ้วได้ค่ะ รอบแขนนะคะ โอเค ค่ะ คลิปนี้ก็แบ่งเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวมาเจอกันคลิปต่อไปค่ะ เราถักวนที่ตัวเสื้อในคลิปถัดไปนะคะ